สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club กาเบรียล เชซุสเปิดใจถึงเหตุผลการย้ายออกจากทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทัพกับ The Gunners กาเบรียล เชซุสได้ยืนยันเหตุผลของเขาอีกครั้งในการออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อไปอยู่กับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ กาเบรียล เชซุสใช้เวลา 6 ฤดูกาลที่เอติฮัดสเตเดียม โดยสามารถคว้า 11 ถ้วยรางวัล 4 รายการในพรีเมียร์ลีก นักเตะชาวบราซิลรายนี้ทำไปทั้งหมด 95 ประตู และช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย FA คัพ 1 สมัย ลีกคัพ 3 สมัย ปัญหาหลักของเชซุสคือตำแหน่งตัวจริงของเขาในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เชซุสเขาไม่ได้มีบทบาทอย่างต่อเนื่อง ระหว่างฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นักเตะวัย 25 ปีรายนี้ลงเล่นให้กับซิตี้ไป 41 นัด โดยมี 28 เกมในพรีเมียร์ลีก เนื่องจากนักเตะชาวบราซิลรายนี้อายุเพียง 25 ปี เวลาในการลงเล่นจึงเป็นปัจจัยในความสำคัญสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่เชซุสพูดถึงสาเหตุในการย้ายออกจากสโมสร กาเบรียล เชซุสกล่าวนะครับว่า ผมไม่ได้มีความสุขที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมแค่อยากเล่นและสโมสรก็เข้าใจ อดีตผู้ช่วยโค้ชแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างมิเกล อาร์เตต้าคือเป้าหมายของกองหน้ารายนี้ ที่ย้ายออกจากทัพเรือใบสีฟ้าด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ในเดือนกรกฎาคม เชซุสไม่ใช่ผู้เล่นซิตี้เพียงคนเดียวที่ย้ายไปยังอาร์เซนอลเพื่อค้นหาการลงเล่นที่สม่ำเสมอ เนื่องจากซินเชนโกออกจากเอติฮัดไปยังเอมิเรตเนื่องจากขาดเวลาในการลงเล่นเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่เข้าร่วมกับ The Gunner เชซุสมีโอกาสที่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยได้ลงเล่นในเกมปรีซีซั่นทุกรายการ รวมถึงการลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกทั้ง 2 รายการ โดยทำได้ 2 ประตูอีก 2 แอสซิสต์ การมีส่วนร่วมในการทำประตูของเชซุสทั้งสองเกิดขึ้นในเกมวันเสาร์ที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่ง 2 ประตูของเขาช่วยให้เดอะกันเนอร์เก็บ 3 แต้มได้ นักเตะวัย 25 ปีรู้สึกยินดีกับ 2 ประตูของเขาในเกมที่พบกับเลสเตอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่คุ้นเคย ผมมีความสุขมากเพราะว่าผมเล่นได้ดีกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ผมทำงานทุกวันเพื่อประตู นักเตะชาวบราซิลได้กล่าวเอาไว้ เมื่ออยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เชซุสมีสถิติที่น่าประทับใจในการพบเลสเตอร์ โดยยิงไปทั้งหมด 5 ประตูจากการลงเล่น 9 นัด เชซุสมีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์ของซิตี้ในฤดูกาลที่แล้ว โดยสามารถทำแฮตทริกในเกมที่พบกับวัตฟอร์ด และยังยิงประตูสำคัญในเกมกับลิเวอร์พูลในเดือนเมษายนอีกด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่กาเบรียล เชซุสอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ออกมาเอ่ยปากถึงสาเหตุว่าทำไมนะครับถึงย้ายออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ